เคยได้ทองคูณสิบเลยทุกคนเชื่อไหม มีใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อุ้ย ดอกนี้ ดอกนี้โคตรปัง ดอกนี้โคตรปัง โอ้โห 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 คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอเจอกับแคทลี่อีกเหมือนเดิมเลยในทุกๆวันนะคะทุกคน วันนี้มากับเกมวัวทองสายโดดนะคะ เว็บเมสซี่บลูนะคะ วันนี้นะแคทเล่นเว็บเดียว เว็บเมสซี่บลูเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำนะคะ ขั้นต่ำคือแบบหนึ่งบาทขึ้นไปทุกคนสามารถเติมได้เลยหนึ่งบาทสองบาทก็เติมได้ที่สำคัญเลยคือไม่ต้องทำเธอนะคะ ทุกคน แล้วแต่ละเกมในค่าย พี จี ในเว็บเมสซี่บลูบอกเลยว่าเริ่มต้นแค่ bet หนึ่งนะคะนี่อย่างวัวทองสายโดดก็ bet หนึ่งเริ่มต้นนะคะ ดังนั้นเหมาะสำหรับคนที่มีทุนน้อยมาก บางเว็บแคทลี่เคยไปเห็นนะคะ สาวทำเอยอะไรเอยโอ้โห เริ่มต้น bet สี่แมวเริ่มต้น bet สี่อย่างเงี้ยคือมันไม่เหมาะสำหรับคนทุนน้อยมากนะคะ นี่นี่นี่ทุกคน ผมผู้ไม่เคยได้ถอนจากเว็บนี้นะคะ แล้วก็เจ้าน้ำนะคะ พี่น้ำแตกมาจองสอง bet ห้าได้มาหกร้อยเจ็ดสิบสี่บาท เต้าคนนี้ก็เข้ามาจองสองได้มาสามบาทนะคะ ทุกคนสามารถดูรีวิวเว็บเมซี่บูในกลุ่มหรือว่าดูในกลุ่มเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นเว็บเมซี่บูได้เลยนะ แต่ละคนใครแตกใครปังเกมไหนมาจะส่งลงบอกกันตลอด อย่างเต้าตัดนะคะ เติมมาหกสิบเติมมาห้าสิบถอนไปทีละสามร้อย สองร้อยนะ เล่นแบบนี้แคทชอบมากเลยนะ คือเติมมาหลักสิบแล้วได้มาสองสามร้อยทุกคนสามารถถอนได้เลย คือมันถอนเลยทุกคนถ้าเรายังเอาสามร้อยที่เราบวกมาไปเล่นต่อโอกาสที่มันจะสูบคืนมันมีเยอะ โอกาสที่เราจะเพิ่ม bet แล้วมันสูบเราอะทุกคนนี่เออโอเคไหมในกลุ่มเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้านะคะ เดี๋ยวแคทลี่จะทิ้งลิงก์ทางสมัครเว็บกับลิงก์เข้ากลุ่มไว้ให้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะทุกคน มาสายโดดวันนี้นะคะ ทุนมาห้าร้อยเดี๋ยวแคทเล่น bet ห้าก่อนมาสิบหมุนนะคะสิบหมุนเปิดโบไปก่อนนะปวดขี้อีกแล้วทุกคนอัดคลิปปุ๊บปวดขี้ปั๊บอ้าวโดดเลยเหรอ โดดเลยเหรอพี่ชาย พี่ชายโดดเลยเหรอ ขอตัวแพงๆนะ ขอตัวแพงๆทองมา ทองมา ทองมาเลย ทองมาเลย ทองต้องมาแล้วนาทีนี้ ทองต้องมาแล้วนาทีนี้ เออประทัดก็ได้งั้นน่ะ โอ้ ไม่จ่ายสักทีแม่ย้อย เออ ห้าสิบบาท เอ้ยห้าร้อยนะทุกคน มาแล้วห้าร้อย มาแล้วห้าร้อยพี่วัววันนี้ เอ้ย ปังมาก ปังมาก ให้อะไรนะซองอ่างเปาอุ้ยทำไมพี่วัวมันชอบให้ซองอ่างเปาแคท เมื่อวันก่อนแคทก็เล่นนะคะ พี่วัว ซองอ่างเปาแคทก็ได้มาบ่อยมาก ริวริวริวโอ้โห เมื่อกี้ส้มกับซองอ่างเปา มาเดี๋ยวขยับไปเป็น bet สิบเลยทุกคน ห้าสิบหมุนคุณภาพ อือหือ อือหือริวริวริว ริวริวริวอยู่งั้น โอ้โอ้ยโอ้ยหมุนทิ้งโอ้ยโอ้ยหมุนทิ้ง เฮ้ยสิบหมุนมาดีแต่พอ auto ห้าสิบแล้วไม่มาว่ะทุกคน เฮ้ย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  เฮ้ยจะโดดก็ไม่โดดอะไรวะ โอ้ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไปกันต่อไปกันต่อ เอ้ยอย่าแดบดิพี่บัว อย่าแดบได้ไหมขอร้อง อะไรวะ เดี๋ยวแคทลองปิดโบสิบหมุนละกันมา มันไม่มาเลยฮีทุกคน ดูดิมันเงียบอะ ทำไมงั้นล่ะ อ้าว อ้าวพี่บัวเอาเรื่องแล้วไง หรือว่าต้อง bet ห้าวะทุกคน โอ้ยแต่แคทอยากเล่น bet สิบอะ bet ห้ามันน้อยอะดิมาเปิดโบ auto อู้ได้ทองโอ้ หนึ่งร้อยบาทเออดีกว่าไม่ได้แคทลี่อย่าโลภ โดดแล้วมา มามามา เฮ้ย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 ไม่เอาประทัดอะ ไม่เอาอะเอาทองอะแคทลี่ไม่เคยได้ทองคูณสิบเลยทุกคนเชื่อไหม มีใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่ออุ้ย ดอกนี้ ดอกนี้โคตรปัง ดอกนี้โคตรปัง โอ้โห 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 เชี่ย bet สิบได้ไอ้ถุงเงินนะคะ โอ้โห โอ้โหสองพัน เฮ้ยโดดอีกแล้วโดดอีกแล้ว เฮ้ยในกลุ่มมีคนแตกสาวถ้ำมาว่ะทุกคน ต้องมินซี่แตกมา แตกสาวถ้ำฟรี bet สิบได้มาพันเก้าสาวถ้ำไหลนอก bet สิบได้มาพันสอง เชี่ย สาวถ้ำมาเหรอ สุดมากไล่ bet เปล่าเต้า auto หรือมือโอ้โห โอ้โหโอ้โห มาไปกันต่อ bet สิบมันเริ่มมาให้เราละ อีกสามสิบหมุนนะคะทุกคน อุ้ยเอาเรื่องอยู่เด้อ มันเอาเรื่องอยู่นะ ริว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 โอ้โหทุนเรามาเท่าไหร่นะคะลืมวะ ทุนมาหนึ่งพันไหม หนึ่งพันไหมหรือแปดร้อยวะ เออไปละเจอพี่วัวโดดเมื่อกี้สองพันอึ้งไปเลยนะคะทุกคน อุ้ยตัวกล่องม่วง เอ้ย ขอทองหน่อยได้ไหมให้ ขอทองหน่อยได้ไหม มาอีกสามร้อยนะคะ ได้ประทัดนะ น้อยเฟอร์ น้อยเฟอร์โดดดีนะเนี่ย bet สิบ ให้คูณสิบแคทด้วยแต่ว่า อืม มันให้ประทัดแคทได้ดีหลังๆมา ไปต่อไหมทุกคน อ่ะ ต่ออีกสามสิบหมุนพอเดี๋ยวแคทลี่ถอนเลย อีกสามสิบหมุนเดี๋ยวแคทลี่ถอนเลย
牛气冲天
ประทัด ประทัด เอ้ย ประทัดว่างั้นน่ะ ไม่เอา ไม่เอาประทัด จะพูดสอง อุ้ย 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 ทอง เอาทอง ไม่เอาประทัดอ่ะ ไม่เอาประทัด เออส้มก็ไม่เอา อุ้ยอุ้ยไม่เอาไว้ ไม่เอาไว้ ไม่อ้า โอ้ ไรวะ ไรวะ เริ่มจ่ายให้ทุเรศแล้ว เริ่มจ่ายทุเรศแล้ว เริ่มจ่ายทุเรศแล้ว เดี๋ยวได้เวลาลาก่อนแล้วพี่วัว ริวริวริว อุ้ย แต่ถอนสามพันกว่านี่ไม่แย่นะคะ มันโชคดีตรงที่มันมีช่วงหนึ่งที่มันโดดแล้วมันให้ไอ้ถุงแดงๆเนี่ย ถุงเงินแดงๆอ่ะเรามาสองพันบาท เราบวกมาพอไม้นั้นแหละทุกคน ส่วนเราไม้ที่อื่นที่โดดคือแบบให้ตัวถูก ให้ตัวแบบคูณไม่คูณสิบมั่งอะไรมั่งนะคะ ใครอยากลองตามไปเมซี่บูอย่าลืมเข้ากลุ่มนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ